และอีกหนึ่งกิจกรรมทิ้งท้ายที่เมื่อมาเยือนบ้านคลองเรือแล้วต้องไปลองคือกิจกรรมการล่องแพที่สนุกสุดๆค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับเราสองคนอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือการล่องแพ
เราเราใจเราใจ
เราใจมากอันนี้ค่ะเราเป็นอุปกรณ์
ครับผม
safety ค่ะ จากพี่ๆเขาให้เราใส่ไว้ถ้าเกิดว่าออกไปล่องแพเนี่ยจะได้ปลอดภัย
ถูกต้องครับในเรื่องของการ safety เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการล่องแพด้วยแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับพี่ที่จะพาเราไปล่องแพตลอดทั้งเส้นทางครับพี่วินัยหรือว่าพี่ปื๊ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพพระโต๊ะนี่ดังมาก ทำไมคะการล่องแพนี่มีอะไรที่พิเศษหรือว่ามีความโด่งดังของที่นี่คะ
ก็ที่นี่จะมีกิจกรรมของหมู่บ้านที่ว่าทำกับแพกับไม้ไผ่ครับ
อืม
คือว่าเราเอาธรรมชาติใช้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวฮะ
ในส่วนของเอ่อที่นี่นะครับมีการพัฒนาการท่องเที่ยวต่อไปยังไงบ้างครับ
การพัฒนาก็คือว่ายังเราจะใช้ระบบ เดิมๆอยู่นี้ครับ
จะใช้แพอย่างนี้ตลอดไปแ
อืม
ครับ
พไม้ไผ่เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับ
อ๋อก็คือการพัฒนาของพี่ก็คือการอนุรักษ์นั่นเองค่ะไว้ซึ่งความเป็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้
ครับ นิเวศ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้ว
การล่องแพไม้ไผ่เป็นการดัดแปลงจากแพที่แต่เดิมชาวบ้านใช้สัญจรล่องไปในทางน้ำ เมื่อมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น จึงใช้แพไม้ไผ่นี้ล่ะค่ะ มาช่วยเป็นตัวชูโรงให้กับการท่องเที่ยว ลองมานั่งแพไม้ไผ่กันดูสักครั้ง รับรองว่าจะติดใจค่ะ ช่วงที่แฟรี่กับนกไป ถือว่ามีน้ำเยอะ แบบนี้ล่องแพได้สนุก เพราะกระแสน้ำจะเป็นตัวช่วยให้แพไหลไปได้เรื่อยๆ ความตื่นเต้นก็อยู่ที่ต้องคอยหลบหลีกกิ่งไม้ และคอยลุ้นว่าแพจะไหลไปทางไหนค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ พี่ๆเขามีความชำนาญในการถ่อแพกันทุกคนค่ะ
ต้องใช้ฝีมือในการทอเยอะเลยแล้วก็มีอุปสรรคมากมายให้ตื่นเต้นสนุกสนานค่ะช่วงนี้เลยเหนื่อยแล้วนั่งพักทานผลไม้ก่อนนะ
อืม ใช่แล้ว นี่ฮะ
ล่องกันมาจนเหนื่อย แวะพักทานผลไม้กันซะหน่อยค่ะ แล้วก็สิ้นสุดการล่องแพที่สนุกสนาน เคล้าไปด้วยธรรมชาติรอบๆตัว สมกับที่ได้รับรางวัลกินรีทองคำ มาตรฐานการท่องเที่ยวในด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศดีเด่นภาคใต้ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจริงๆ ทำให้ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าธรรมชาติที่บ้านคลองเรือนั้น จริงใจกับเราจริงๆ ใครที่อยากมาลองใช้ชีวิต ลองกินลองอยู่ และสนุกกับชาวบ้านแบบนี้ก็ออกมาเที่ยวกันนะคะ เมืองไทยของเรายังเปิดประตูกว้าง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลาค่ะ
การที่ได้มาท่องเที่ยวที่บ้านคลองเรือแห่งนี้ได้เห็นครับถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า แล้วก็นอกจากที่เราจะได้ความสนุกสนานแบบนี้แล้วนะครับ คนที่นี่สามารถใช้ประโยชน์จากป่านะครับได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวครับ
แม้ว่าเทคโนโลยีของภายนอกจะรุดหน้าไปมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าคนที่นี่ก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่กับผืนป่า และก็สายน้ำได้อย่างมีความสุขค่ะ
แล้วชาวบ้านที่นี่นะครับเขาไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วสามารถกลับนำธรรมชาติต่างๆเนี่ยมาใช้ในการท่องเที่ยวได้อีกด้วยครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยลูกหลานที่เกิดออกมาเป็นชาวบ้านคลองเรือก็ยังสามารถได้มรดกเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ต่อไปค่ะ
ครับผมอ่าแล้ววันนี้นะครับเวลาของเราสองคนหมดลงแล้ว ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะติดชมรายการ หรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สามารถคลิกเข้ามาได้ที่
ทั่วถิ่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ ติดตามครั้งหน้าว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน